เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา ในวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จึงสนองพระบรมราโชบายด้านการศึกษา การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองที่ดี อีกทั้งประเทศไทยมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศพัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 13 พุทธศักราช 2566 ถึงพุทธศักราช 2567 โดยกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดนโยบายและจุดเน้นให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ ขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ โดยใช้รูปแบบ APTDF Model มาเป็นตัวขับเคลื่อนดังนี้ A Assessment การประเมินสภาพและความต้องการ สำรวจ ตรวจสอบและประเมินสภาพความต้องการของสถานศึกษาในสังกัด พบว่าโรงเรียนส่วนใหญ่ขาดความรู้ ความเข้าใจ ความตระหนัก เรื่องการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ P-Plan การจัดทำแผนการดำเนินงาน วางแผน ประชุมผู้บริหารสถานศึกษา พร้อมมอบนโยบาย แนวทางการขับเคลื่อนการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ และกำหนดเป้าหมายความสำเร็จ อีกทั้งนำคณะผู้บริหารศึกษา จำนวน 57 โรงเรียน ศึกษาดูงานโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 23 จังหวัดพิษณุโลก เพื่อสร้างความตระหนักและพัฒนาศักยภาพในการบริหารงานของผู้บริหารสถานศึกษา T Team Management การสร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือ สร้างความร่วมมือกับหน่วยงานราชการในท้องถิ่น เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล สถานีตำรวจภูธร สำนักงานเกษตรอำเภอ ในการขับเคลื่อนการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ และสร้างภาคีเครือข่ายกับผู้นำชุมชนวัดปราชญ์ชาวบ้าน ซึ่งเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ในชุมชนเป็นฐานการเรียนรู้ และโรงเรียนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง การดำเนินงาน ส่งเสริม สนับสนุนให้สถานศึกษาในสังกัดดำเนินงานการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ โดยบูรณาการหลักสูตร ฐานการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ และขับเคลื่อนโรงเรียนในสังกัดให้ได้รับการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา อีกทั้งคัดเลือกโรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ Follow up การกำกับติดตามและประเมินผลนิเทศ ติดตามให้ความช่วยเหลือ โดยดำเนินการนิเทศแบบบูรณาการจำนวนภาคเรียนละ 2 ครั้ง ผลจากการดำเนินงาน การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลก อุตรดิตถ์ โรงเรียนได้รับการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา จำนวน 12 ศูนย์การเรียนรู้ และประเมินคงสภาพสถานศึกษาต้นแบบ จำนวน 57 โรงเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 โรงเรียนไทรย้อยพิทยาคม โรงเรียนพุทธชินราชพิทยา ได้รับรางวัลแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหารได้รับรางวัล ข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับจังหวัด รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ด้านนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับประเทศ ครูได้รับรางวัล รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ระดับประเทศ จำนวน 2 คน รางวัลวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน 10 รางวัล นักเรียนได้รับรางวัล นักเรียนโรงเรียนบ่อโพวิทยา โรงเรียนท่าปลาประชาอุทิศ ได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทาน นักเรียนโรงเรียนไทรย้อยพิทยาคม ได้รับรางวัลคนดีศรีพิษณุโลก นักเรียนโรงเรียนบางระกำวิทยาศึกษา โรงเรียนพิชัย ได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น นักเรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ประการคิดเป็นร้อยละ 98.01 จากการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงเป็นแบบอย่างในการดำเนินงาน มีวิถีคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนสืบไป